ป๊า พี่น้องมื้อนี้วันสุดท้าย
สำหรับปีใหม่ปีนี้ก็ได้นะครับปากกาด้ามละสิบบาทเท่านั้นนะครับร่วมทำบุญกับสภากาชาดไทยนะครับท่านที่เดินทางไปผ่านมานะครับ
สิบแปดธันวาคมเด้อพี่น้องเด้อล่าสุด ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเนาะ กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านเนาะสบายดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhamChounchannel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ
ด้ามละสิบบาทเท่านั้นนะครับมาร่วมสมทบทุนกับสภากาชาดไทยได้นะครับ
อ่าตอนนี้บ่าวคำจุนก็อยู่ที่งานกาชาดเนาะพี่น้อง
ปากกาด้ามละสิบบาทนะครับของที่ระลึกงานกาชาดปีนี้นะครับร่วมสมทบทุนกับสภากาชาดไทยได้นะครับร่วมทำบุญกับสภากาชาดเพื่อช่วยเหลือ
ก็คือมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สุดท้ายนะพี่น้องเนาะ อ่าสิบแปดธันวาคมเด้อ ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะพี่น้องบ่าวจุนมามื้อนี้เนาะ
เพื่อช่วยเหลือคนอื่นนะครับ
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเนาะ
ของที่ระลึกงานกาชาดปีนี้นะครับปากกาด้ามละสิบบาทนะครับด้ามละสิบบาทนะครับ
อ๋อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิพาแบบ ชมกันยาวๆเลยเนาะเพราะว่ามื้อสุดท้าย
ร่วมทำบุญกับสภากาชาดไทยได้นะครับของที่ระลึกนะครับปากกาสีน้ำเงินเขียนลื่นเขียนดีนะครับถ้าอยากจะไปเป็นของ
อีกปีหน้าพ้อกันใหม่ <laughs> โอ้โหพี่น้องมื้อนี้คือแบบ เพิ่นมาเอารางวัลใหญ่กันนะ เพราะว่าเป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะ
ในวันปีใหม่นี้ก็ได้นะครับเพียงด้ามละสิบบาทนะครับเท่านั้นเลยนะครับขอเชิญทุกท่านในการที่รู้ตรง
นี่ อ๋อพี่น้องเอ้ย คนเยอะมากเลย ครับผมออกครับออกฝั่งนี้เลยครับ
ปากกาของที่ระลึกงานกาชาดนะครับด้ามละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมร่วมทำบุญกับสภากาชาดไทยได้นะครับ
อันนี้ทางเข้าเนาะพี่น้องเนาะบางจุดก็ได้นั่งรถไฟฟ้ามาเนาะพี่น้องก็คือ อ่ารถไฟฟ้าใต้ดินเนาะบางจุดมาลงอยู่ที่สถานีสวนลุมพินีเนาะ
ปากกาน้ำเงินนะครับเขียนลื่นเขียนดีของที่ระลึกงานกาชาดปีนี้นะครับด้ามละสิบบาทนะครับ
คือมื้อนี้คนหลายอีหลีพี่น้องคนหลายแฮงเลยเนาะ เท่าที่บางจุนบอกให้แหละพี่น้องก็คือมื้อนี้เป็นมื้อวันสุดท้ายเนาะเพิ่นก็เลยมาเอารางวัลใหญ่กันกลับบ้านเนาะ
สมทบทุน ปากกาด้ามละสิบบาทนะครับของที่ระลึกงานกาชาดปีนี้นะครับร่วมสมทบทุนสภากาชาดไทยร่วมทำบุญกับสภากาชาดไทยนะครับ
เดี๋ยวสิพาเขาไปชมบรรยากาศข้างในงานเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห เอฟ ซีที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวคำจุนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดยังบ่ทันกดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้
นำเป็นของที่ระลึก ด้วย
บ่าวคำจุนทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้จะเมียนงามแต่แต่พี่น้องเอ้ย ว้าบ่าวคำจุนมานี่เห็นแบบไฟเพิ่นตกแต่งสีเหลืองแบบสุดอลังการเลยนะพี่น้อง อ่ามื้อนี้สิเก็บภาพไว้เป็นความทรงจำเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวปีหน้า อ่ามีโอกาสก็สิมาอีกครั้งเนาะพี่น้อง อุ้ยพี่น้องฝั่งโน้นเป็นเสื้อผ้าตัวละห้าสิบบาทเนาะอยู่ข้างในนะ ตัวละห้าสิบบาทนะพี่น้อง
เป็นไม่ได้แล้ว
อือหือ เบิ่งนะพี่น้องเบิ่งซอยบ่าวคำจุนเนี่ย จะแม่นเพิ่นมาหลายคักหลายแน่อีหลีอ๋อ ไปเดี๋ยวเข้าโซนนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เอาโซนนี้เลย นี่ เพิ่นก็มาไลฟ์สดอยู่เนาะ มื้อนี้บ่าวคำตุนก็เห็นยูทูบเบอร์หลายช่องอยู่มื้อนี้ หลายท่านก็สิมาอัปเดตเพราะว่าเป็นมื้อวันสุดท้ายเนาะ
ลูกค้าค่ะตอนนี้เรามีสองแถวนะคะลูกค้า
เอาพี่น้อง อันนี้ไอ้
ตอนนี้เรามีสองแถวนะคะต่อที่ผู้ชายเสื้อเทาคนนี้เลย
โอวัลตินเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่เพิ่นบ่รับเงินสดเนาะต้องสแกนอย่างเดียว
ต่อที่ผู้ชายเสื้อเทาคนนี้เลยและต่อที่ผู้หญิงเสื้อดำคนนี้เลยค่ะ คุณพี่ยกมือเลยค่ะยกมือเลยยกมือเลยยกมือพี่พี่ค่ะยกมือเลย ต่อคนนี้ได้เลยค่ะต่อมาเลยค่ะต่อมาเลยต่อมาเลยต่อมาได้เลยลูกค้าค่ะตอนนี้เรามีสองแถวนะลูกค้า
แน่นตั้งแต่ทางเข้าเลยเนาะ แน่นตั้งแต่รถไฟฟ้ามาเลย
สั่งมาได้เลยค่ะลูกค้าค่ะ
เปิดดวงชะตาฟรีนะคะความรักการงานการเงินปีหน้าจะเป็นอย่างไร
อันนี้ร้านมึก ร้านร้านมึกแบบนี้มีหลายสาขานะพี่น้อง
ดูดวงได้ฟรีหนึ่งพันสามทางด้านนี้เลยนะ
ขายดีด้วย
เปิดดวงชะตาฟรีหนึ่งพันสามค่ะ เรามีทรัพยากรมืออาชีพนะคะมาดูดวงฟรีให้กับทุกท่านหนึ่งคำถามทางด้านนี้นะคะ ดูดวงฟรีได้นะคะหนึ่งคำถามทางด้านนี้นะคะเปิดดวงชะตาฟรีหนึ่งคำถามได้ทางด้านนี้ค่ะ
สวยค่ะสวยค่ะ
ดูดวงความรักการงานการเงินโชคลาภนะคะ สุขภาพจะเป็นยังไงในปีหน้านะคะดูอย่างไรให้เฮงปังๆปีหน้านะคะเชิญเปิดดวงชะตาได้ฟรีหนึ่งคำถามทางด้านนี้นะคะ ดูฟรีหนึ่งคำถาม
ก็ตรงนั้นได้รางวัลเฮกันใหญ่เลย ค่ะก็พี่น้องโซนนะแจกรางวัลใหญ่หลายรอบแล้ว
ฟรีนะคะกับน้องแป้งทรัพยากรมืออาชีพจากสวนสัตว์อมรนะคะ เปิดดวงชะตาให้กับทุกท่านฟรีวันนี้นะคะ ตรวจดวงชะตากับทุกท่านฟรีหนึ่งคำถามในวันนี้นะคะ
อันนี้อาหารอร่อยห้าเกต อ๋อเบิ่งทางโน้นเนาะพี่น้องทางเขา เมื่อนี่สิทายคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวไปเบิ่งว่ามื้อนี้ผู้ใดสิได้รางวัลใหญ่กลับบ้าน มื้อน่ะว่าจนสอยดาวไปหมดสามร้อยได้แต่ <laughs> น้ำยาปรับผ้านุ่มกับข้าวสาร <laughs> ได้ข้าวสารกลับบ้านเฉยพี่น้องเลย โอ้ตรงนี้คือคึกคืนจ้ะ ซ้อนไข่อันนี้ซ้อนไข่
ชาร์ป หนึ่งจุดแปดลิตรยี่ห้อชาร์ป
เริ่มต้นสองร้อยบาทเหมือนเดิมครับ
สองร้อยบาทเหมือนเดิมบิลละหนึ่งร้อย
สามร้อยบาท
บิลละหนึ่งร้อยนะคะ
สามร้อยบาท
สามร้อยค่ะ
สามร้อยบาท
สี่ร้อยด้านนี้ค่ะเสื้อเขียวค่ะ
สี่ร้อยบาทด้านนี้ครับ
บิลละหนึ่งร้อยค่ะตอนนี้หม้อหุงข้าวอยู่ที่
สี่ร้อย สี่ร้อย
<laughs>
สี่ร้อยบาทแล้ว
ไปไม่ได้เลย <laughs>
มีใครให้ห้าร้อยไหมครับ มีใครให้ห้าร้อยไหม
สี่ร้อยเองเหรอ
มีใครห้าร้อยไหม
มันจะถูกไปไหม ดูรางวัลพิเศษกันด้านนู้น
มีใครให้ห้าร้อยไหม
รู้สึกว่าจะได้อีกแล้วนะคะ
สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยเองอ่ะหนึ่งจุดแปดลิตรนะยี่ห้อชาร์ปด้วยนะ
มีใครให้ห้าร้อยไหม ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทและ
ห้าร้อยบาท
และเสื้อชมพูด้านนี้ค่ะห้าร้อย
มีใครให้ห้าร้อยมีใครให้หกร้อยไหมครับ
ตอนนี้หม้อหุงข้าวอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ
มีใครให้หกร้อยไหม ห้าร้อยบาทนับหนึ่ง
หนึ่ง
ห้าร้อยบาทนับ
นับ
สอง
สอง
ห้าร้อยบาทนับ
นับสามขายค่ะขาย ห้าร้อยค่ะไปทางนู้นลูก
พี่ไปไหนครับพี่ ขอบคุณครับไม่นะพี่ซื้อไปหมดกี่ใบครับ ใบเดียว เลขท้ายสามตัวหนึ่งสลึงตอนนี้สามหมื่นหนึ่งหมื่นห้าเจ็ดพันห้าครับผมประมาณนี้ ยินดีด้วยครับผม พี่เพิ่งซื้อวันนี้ปะ โอ้โห เจอคนดวงดีเนี่ย
เจอคนดวงดีแล้ววันนี้ ได้รางวัล
ขอบคุณมากเลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ แต่ว่าด้านในของเรานะครับ ด้านในของเรานะฮะกระทรวงการต่างประเทศ เอ่ออภัย